ทีนี้ไปดูนะคะ คลิปนี้คุณจะเห็นเลยนะว่า มิติใหม่ของการชาร์จโทรศัพท์มือถือ ชาร์จยังไงให้กลายเป็นไวรัลไปทั่วเลยอะค่ะ ไปดู
อืม
โอ๊ยทำไมปลั๊กไปอยู่ตรงนั้น
โอ้โหปลั๊กสูง
อ๋อ ปลั๊กสูงมากเอ๊ะหรือว่าเขาเอาไว้เสียบพัดลมเพดาน
เออเป็นไปได้
ใช่ไหมคะเออน่าจะเสียบพัดลมเพดานแล้วน้องแบบมันมีปลั๊กอยู่เนาะเออหรือไม่ก็อาจจะเสียบโปรเจคเตอร์ก็ได้นะ
แต่น้องมีความพยายามปีนเพื่อเสียบปลั๊กมาก
เอาไม่ได้แบตหมดไม่ได้
เออจริง
เดี๋ยวลูกลูกเรียนรู้เรื่องไหมลูก
แต่ทำเลคนอื่นไม่ได้นะต้องน้องเท่านั้นนะ
เออจริงเพราะว่าอยู่มุมนั้นมุมใต้คานพอดี
โอ้ อันนี้ปรากฏว่ามีคนมาแชร์ใน TikTok นะคะแล้วก็แซวการเขียนข้อความว่านี่สายชาร์จหรือสายน้ำเกลือ
อืม
มีคนดูคลิปนี้ไปแล้วกว่า หกแสน ครั้งค่ะทีนี้น้องๆเวลาดูคลิปนี้เข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียนเสร็จปุ๊บแหงนหน้ามองเลยหาปลั๊กใหญ่เลย
อืม
เออ
ห้องเราจะมีปลั๊กเหมือนเขาหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เออนะ
นึกถึงสนามบินเลยหาปลั๊กยากมากอ่ะ
เออจริง
แล้วเดี๋ยวนี้ต้องไปชาร์จไอ้ตรงที่จุดที่เขาให้บริการอ่ะ
เออ
อืม
เออ
เออ
ต่อคิวกันไปอีก
โอ้
นี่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 นี
โอ้นี่ไงวิธี
อ๋อนี่ไงนี่ไง
่เวลาน้องขึ้นไปชาร์จชาร์จแบบนี้ค่ะปีนโต๊ะขึ้นไปแล้วก็ลงมาลูกระวังลื่นอ่าจากนั้นก็นั่งได้อ๋อกราบโต๊ะด้วยโอเค
การ น้อง อยากอยากให้น้องทำความรู้จักกับ
อ่ากราบ
power bank
เออ
เออ
น้องควรพก power bank ค่ะลูก
เธอขอตังค์แม่แล้วแม่ไม่ให้
นะ แหมไฟฟรีก็โอเคอยู่นะ
โอเคโอเค
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม